เจอแล้วเจอแล้ว นี่ ป่าที่เขาเจ้าตัดต้นไม้ได้หลายเลยพี่น้อง นี่อีกสองดอกพี่น้อง งามงามไหมสองดอกนี่ งามคักพี่น้องงามคัก นี่ เห็นบ่ โอ้ยหลุดจ่อย หัวหลุดจ่อย ดอกน้อยเขาก็เอาได้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเกิดอยู่ข้างทางเนี่ย คอยต้องเอาเพิ่น คอยบ่เอาคนอื่นก็เอา คนอื่นก็เอาคือเก่าคอยก็ต้องเอาก่อน พี่น้องเอ๋ย ว้าย มอง งามบ่พี่น้องงามบ่ โอ้ย เพิ่นติดกัน เห็ดผึ้งเลือดพี่น้อง เสียงเครื่องบิน เบิ่งพี่น้อง ได้เกือบเต็มตาอีกแล้วเห็ดผึ้งเลือดว้ายเห็ดที่ข่อยมักพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เจอดอกหนึ่ง มาป่ารอบสองนี่มากับพ่อใหญ่เด้อจ้าพุ่น เอาเอามีดมาตัดเร็วๆ Only one เด้อพ่อใหญ่
Yes. And you have Foxy by bicycle. You not see?
อ่าฮะ No, I not go there. I only here.
You, but your bicycle and there is carp- uh, Foxy. Really?
I not look.
Really?
เออ
I think you see.
<laughs> No. ป้าดสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง
Chumo, chumo,
อู้
chumo, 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 chumo.
<laughs> โอ้ย ส่งบ่คือได้ดอกนี่ โอ้ยหัวหลุดจ่อย ดึงเพิ่นแห้งไหนเพิ่นหัวหลุด ที่ก็ใส่ได้คือเก่า เห็ดผึ้งเลือดพี่น้องสามดอก เห็ดผึ้งเลือดนี่ข่อยมากพี่น้องข่อยเก็บดอกหน่อยข่อยก็เอาแกงแซ่บแซ่บ สภาพป่าเห็ดพี่น้อง เงียบเงียบคนบ่ทันตื่น เบิ่งพี่น้องเห็ดไข่มุกดอกนี่ ดอกใหญ่ๆ แต่ว่าข่อยบ่ได้เก็บเด้อค่ะ เบิ่งป่าเห็ดบ้านเพิ่น มีแต่ต้นสนพี่น้อง เงียบ ดอกนี้ใหญ่ใหญ่ โอ้ หนอน เห็ดไข่มุก เห็ดสีชมพู เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วดอกหนึ่ง โอ้ยหนอน หนอนนิดหน่อย ข่อยก็เอาคือเก่า เห็ดผึ้งแม่มดหรือเห็ดผึ้งเลือด โอ้ยลูกอ่อนเพิ่น เอาพี่น้องเก็บขึ้นมาแล้วก็ต้องเอา เห็ดผึ้งเกาลักพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานออกบ่ทันหลาย กินเห็ดผึ้งหน่อยไปก่อนนะพี่น้องเอ้ย กินเห็ดผึ้งเกาลักไปก่อน เห็ดอะไรออกมาก่อนแล้วก็กินเห็ดอันนั้น งามเด้พี่น้องแกงแซ่บแซ่บ มาแล้ว ชุดเลยพี่น้องดอก ดอกนี้งาม งามงามพี่น้อง ได้แกงหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดบ้อนออกหลาย เห็ดเพิ่งเริ่มออก ข่อยมาจอบซุมือด้วยพี่น้อง แต่ว่าเห็ดกับบ้อนออกหลาย ได้แกงหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปปลาใหม่ต่อพี่น้อง ไปน้ำข่อยเด้อไปหลุ่นน้ำกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดอกซ้ำนี่เขาก็เอาเด้อพี่น้อง ดอกซ้ำนี่แหละกำลังพัดน้ำมันหอยแสบ นี่ ได้ดอกหนึ่งแล้วจ้า ข่อยได้เฮ็ดหลายดอกให้พี่น้องแต่ข่อยบ่ได้ถ่าย เพราะว่าป้าเพิ่นเงียบข่อยย่านเขาเลยบ่อยากถ่ายเขาเลยเก็บอย่างเดียวแต่ว่าดอกนี่ข่อยสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องงามงามแหม เว้ยเน่า ส่งเน่าพี่น้อง หนอนโอ้ย หนอน เอาแต่ดอกมัน บราว สวยอันตราย สวยแบบน่ากลัว พ่อใหญ่ก็ไปทางใดล่ะ เห็ดผึ่งเลือดพี่น้อง มันเป็นตาหักแท้ เห็ดตะเปาะอยู่ เห็ดผึ้งทองพี่น้องเห็ดผึ้งทอง สองดอกจ้ะสองดอก
Hmm? Slowly, I say careful, Wole. When you walk.
เห็ดผึ้งทองพี่น้อง แต่ว่าข้อยบ่ได้เก็บหรอกว่า โน่นสภาพป่าสภาพป่าเห็ดพี่น้อง